สวัสดีครับ เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เอฟ ซี บอสโจ เอฟ ซี เสียนนท์พร้อมกับ เอฟ ซี สาวน้อยทุกคนทุกท่าน สำหรับคลิปนี้ส.โรจน์อุบลก็จะมาพูดมาเล่าเกี่ยวกับ <coughs> ผลงานการแสดงของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงสำหรับค่ำคืนที่ผ่านมา น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็ได้ มาทำการแสดงอยู่ที่ <coughs> สวนน้ำดีๆ ดีดีปาร์คสระบุรีเมื่อคืนนี้ น้องก็ได้ มาขายบัตร ขาย <coughs> บัตรให้กับกำนันแกะ ถือว่าพ่อพ่อแม่แม่ก็มาขอถ่ายรูปอย่างมากมาย และเมื่อคืนที่ผ่านมาก็ เอฟ ซี ก็มาให้กำลังใจอย่าง <coughs> หนาแน่นเช่นเคย และสำหรับค่ำคืนนี้ก็ น้องอิงก็ได้เดินทางไปทำการแสดงอยู่ที่ ลานบรรเจิด อำเภอวิเชียรบุรี จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับค่ำคืนนี้ก็ขอเรียนเชิญ เอฟ ซี พ่อพ่อแม่แม่ที่อยู่ใกล้ ก็เดินทางมาให้กำลังใจน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงพร้อมกับคณะ สาวน้อยเพชรบ้านแพงด้วยนะครับ อยู่ที่ ลานบรรเจิด อำเภอวิเชียรบุรี จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ